ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอริกเทนฮากชื่นชมลูกทีมของตัวเอง สู้ด้วยสปิริตในการบุกเอาชนะฟูลแลมไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ คว้า สาม แต้มมาครอง โดยเทนฮากได้กล่าวว่า เราแพ้เละมา สอง เกมติดแล้ว จากนั้นแน่นอนแหละว่าทุกคนไม่มีความสุขเอาเสียเลย แน่นอนแหละว่ามันไม่ใช่มาตรฐานที่เราต้องการไปถึง เราอยากพัฒนาตัวเองแล้วตอบโต้กลับมา ผมคิดว่าเราได้เห็นการตอบสนองที่ดี และผลการแข่งขันที่ดี เราก็มีความสุขไปกับมันแฮร์รี่แม็กไกวร์โชว์ฟอร์มชั้นยอด ความเป็นผู้นำชั้นเยี่ยม แต่มันก็เป็นเรื่องของในสนามมากกว่า เป็นเรื่องของทีม สปิริตของทีม พวกเขาต้องต่อสู้ในทุกจังหวะ เราต้องโชว์มันออกมาให้ได้ทุกนัด วันนี้เราได้แสดงถึงพัฒนาการ และเราต้องทำสิ่งนี้ต่อไป มันเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะเวลาเสมอ นักเตะต้องตระหนักถึงในเรื่องนี้ นี่คือคำตอบที่ใช่ คุณต้องโฟกัสกับช่วงเวลาหนึ่ง นักเตะระดับท็อปก็ทำแบบนั้นและบรูโน่ เฟอร์นันเดสคือนักเตะระดับท็อปเลย บรูโน่ เฟอร์นันเดสยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ทำงานกันอย่างหนักในการบุกเอาชนะฟูลแลมไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงนาทีบาป บรูโน่ เฟอร์นันเดสได้กล่าวว่า ทุกคนรู้ว่าสถานการณ์นี้มันไม่ดี เราแพ้สองเกมหลัง และมันไม่ใช่ฟอร์มการเล่นหรือผลการแข่งขันที่เราต้องการ แต่วันนี้มันเป็นเกมที่แตกต่างกันออกไป เรามอบสิ่งที่แตกต่างออกไป แล้วเราก็ทำได้ เราได้สามแต้ม ซึ่งคือสิ่งสำคัญมากที่สุด สิ่งที่ทุกคนทำในสนามมันเพื่อทีม ทุกคนรู้ต้องอุทิศตัว วิ่งทำงานกันให้หนักขึ้น แม้แต่ตอนนี้ก็ได้ประตู คุณก็เห็นทุกคนทำงานกันอย่างหนัก เพื่อแย่งบอล และนั่นนำมาสู่ประตู และนี่คือฟอร์มการเล่นที่ดี เราน่าจะสร้างโอกาสได้มากกว่านี้ แต่พวกเรายังมีโอกาสดีๆในครึ่งแรก เราครองเกมได้ ครึ่งหลังมันเป็นเกมที่แบ่งกันมากกว่า แต่ผมคิดว่าโอกาสใหญ่ที่สูงที่สุดอยู่ฝั่งเรา ผมคิดว่าเราสมควรชนะนะ มันต้องสร้างความมั่นใจ แต่เราเข้าใจดีว่าเรายังสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าต้องได้ผลการแข่งขันที่ดีในทุกนัดที่ลงสนาม ยู ซี แอล สำคัญมากที่เราต้องได้ สาม แต้ม สัปดาห์นี้มีเกมเยือนเยอะมากแล้วยากมากขึ้น แต่เราคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และเราต้องชนะได้ในทุกนัด มาคัส แรชฟอร์ด ไม่มีชื่อสำหรับการลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด บุกพิชิตฟูลแลม เนื่องจากถูกอาการบาดเจ็บรบกวน ซึ่งแรชฟอร์ดเดินทางไปยังสนามคราวเวนคอตเทจ พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ อย่างไรก็ตามเขาไม่มีชื่อเป็นส่วนหนึ่งของนักเตะที่จะลงสนาม หรือแม้แต่ในม้านั่งสำรอง ซึ่งแรชฟอร์ดนั้นโดนปะทะเข้าอย่างหนักในระหว่างการซ้อม ทำให้เขาซ้อมได้ไม่จบในเซสชั่นสุดท้าย และพลาดการลงสนามในที่สุด มาต่อกันที่ผลงานอันยอดเยี่ยมของแฮร์รี่แม็กไกวร์แม้ว่าวันนี้แม็กไกวร์จะโชคร้ายไปหน่อยที่ล้ำหน้าจังหวะแม็กโชทำประตูในช่วงครึ่งแรกโดยผลงานของเขาก็คือสกัดบอลสองครั้งเคลียร์บอลแปดครั้งชนะการดวลเก้าจากสิบสองครั้งชนะการดวลกลางอากาศเจ็ดจากเก้าครั้งผ่านบอลเข้าไปสี่สิบเก้าจากหกสิบครั้งโดยรวมถือว่าทำได้ดีมากๆปิดท้ายกันที่การรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ประโคมข่าวว่าเซอร์จิมเรดคลิฟว่าที่ผู้ถือหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่วางแผนแจกซองขาวให้กับเอริกเทนฮากแล้วดึงโรเบโตเดเซอร์บี้มารับช่วงต่อแทน โดยในรายงานระบุว่ามีการตัดสินใจที่จะไล่เทนฮากออกจากตำแหน่งไม่ว่าผลการแข่งขันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เรดคลิฟตกเป็นข่าวว่าอยากได้เดเซบี้นายใหญ่ของไบรตันโฮฟอัลเบียนเข้ามารับงานคุมทีมที่โอลด์ทราฟฟอร์ดแทนและถึงแม้ว่าบอร์ดบริหารชุดปัจจุบันยังอยากเก็บเอริกเทนฮากเอาไว้แต่เชื่อว่าเรดคลิฟก็มีแผนการของตัวเองซึ่งรวมไปถึงการยกเครื่องทีมงานโค้ชคนใหม่ทั้งหมดภายใต้สโมสร และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ